สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะคะ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang นะ ก็เมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมคะ เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand นะคะ ก็ได้มาอัปเดตนะคะ เบื้องหลังโฆษณา ที่เปิดตัว Jackson wang ไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะ ก็เราจะไปพูดถึงเรื่องคราวที่แล้วกันค่ะ ที่มิ้นไอโลมาโลนะคะ ได้ไปสัมภาษณ์ Jackson wang ในระหว่างพักกองนะก็เราจะเห็นในสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ เวลาพักกองก็คือ ห้าทุ่มห้าสิบนาทีใช่ไหมคะ เขาก็โอ้ทำงานกันแบบหนักหน่วงมากเลยนะ ก็ด้วยเวลาที่พ่อมีน้อยค่ะ ที่เราเห็นเวลาในสัมภาษณ์แค่ ห้า นาทีกว่าๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วก็ถ่ายจริงก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ น้องมิ้นก็เริ่มถามเลยค่ะว่าแจ็คสันมาเนี่ยเมืองไทยเนี่ยกี่ครั้งแล้ว แจ็คสันก็ตอบว่าจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าหลายครั้งมากๆแล้วมิ้นก็ยังถามต่ออีกว่าอะไรที่ทำให้คุณหลงรักเมืองไทยนะ แจ็คสันก็ตอบว่าส่วนตัวแล้วเขาคิดว่าเพราะความรักและการสนับสนุนของแฟนๆแล้วก็ผู้ชมนะคะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งของเขาเนี่ยนั่นก็คือการที่เขาก่อนหน้านี้เขาได้เป็นนักกีฬาฟันดาบนะ เขาก็ได้มีโอกาสได้มาเมืองไทย แล้วก็เหรียญทองเหรียญแรกของเขานะคะ ก็ได้จากที่ประเทศไทยด้วยรวมถึงนะคะ คุณพ่อของ Jackson wang นะคะ ก็ได้เป็นนักกีฬาฟันดาบนะคะ แล้วก็เหรียญทองเหรียญแรกของคุณพ่อก็ได้จากเอเชียนเกมที่กรุงเทพด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยถือได้ว่ามีความทรงจำที่ดีนะคะ กับประเทศไทยตั้งแต่ตอนที่เป็นนักกีฬา แล้วก็ตอนที่เป็นศิลปินเลยนะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแจ็คสันถึงเลือกประเทศไทยเป็นที่แรกที่จะมาเปิด World Tour นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วแอดคิดว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน plan แรกของตาราง World Tour เลยด้วยซ้ำนะแล้วก็มาถึงซีนไวรัลค่ะ ซีนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ มิ้นบอกว่าคุณรู้ไหมว่าเราเรียกคุณว่าเขยไทย คุณรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร แจ็คสันก็เลยถามว่ามันแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ มิ้นก็เลยบอกว่าเป็นไทย son-in-law แจ็คสันก็เลยถามว่าเป็น daughter husband ใช่ไหม มิ้นก็ตอบว่าใช่ แล้วแจ็คสันก็เลยถามว่าแล้วอย่างนี้ใครคือลูกสาวล่ะครับ มิ้นก็เลยตอบว่านั่นล่ะคุณต้องหาสักคนนึงแจ็คสันก็เลยหยอดไปเบาๆค่ะว่างั้นก็ติดต่อผมมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่งสายตาปิ๊งๆนะทุกคน แอดไปต่อแถวตอนนี้ทันไหมอะปลายแถวอยู่ตรงไหนอะแอดจะไปต่อบ้าง มาช้าขนาดนี้สงสัยได้ไปต่อที่ดาวอังคารแน่เลยทุกคนโอ้ยแค่ดาวไปดาวอังคารก็ไกลแล้วนะเก้าเดือนแล้วทุกคนกว่าจะต่อแถวแล้วกว่าจะถึงคิวเรานะ เออ อุ๊ย จริงจังไปอีก เอาค่ะกลับมาค่ะกลับมาเริ่มเพ้อเจ้อละจากบทสัมภาษณ์นะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าที่ที่แจ็คสันมาบ่อยที่สุดในเมืองไทยนั่นก็คือภูเก็ตนะทุกคน ไม่รู้ว่าคนภูเก็ตเนี่ยได้เคยเจอ Jackson wang บ้างหรือเปล่านะ หรือว่าเจอแล้วจำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คิดว่าตอนนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Jackson wang แล้วนะ ก็ในเนื้อหาการสัมภาษณ์ก็จะมีเรื่องของการแบบชอบอาหารชนิดไหนชอบผลไม้ชนิดใดก็ได้มีการแนะนำเมนูกันไปในเซเว่นนะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเรามาดูเบื้องหลังโฆษณาที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานตอนเช้าดีกว่า ก็เริ่มต้นด้วยพี่แจ็คนะคะเดินเข้ามาในเซเว่นใช่ไหมคะแล้วก็ได้มา brief กับทางผู้กำกับนะว่าจะมีอะไรบ้างนะก็ระหว่างพักก็มีการบอกบทบอกอะไรแล้วก็มีการฝึกพูดภาษาไทยนะว่าผมหลงรักเมืองไทยหลงผมหลงรักเมืองไทยใช่ไหมคะโอ้มาถึงตอนที่จะต้องถ่ายทำจริงใช่ไหมคะก็ slate อันน้อยนิดนะอันนี้เราไม่ได้บูบี้นะคะเจ้าตัวเขาบูบี้เองนะ ก็น่ารักค่ะอันเล็กมากเลยแล้วก็เราก็จะได้เห็นค่ะบางฉากที่ไม่ได้มีในโฆษณานะคะบางฉากบางตอนเนี่ย Jackson wang ก็คิดเองด้วยนะก็บรรยากาศการถ่ายทำค่ะเต็มไปด้วยความผ่อนคลายนะก็ตาเด็กน้อยตอนพักก็ไถเก้าอี้ไปรอบๆเซเว่นเลยนะก็ดูสบายๆค่ะ ก็มีเด็กหิวแล้วหนึ่งค่ะก็มีคนแอบไปกินมาม่าเราเชื่อว่าถ้าเราเข้าเซเว่นแล้วเซเว่นนั้นมี Jackson wang อาจจะอยู่ตรงแถวแถวโซนน้ำร้อนหรือไม่ก็โซนกดน้ำกดโกโก้อะไรเงี้ยทุกคนก็ถ้า Jackson wang มารอบหน้านะคะก็ไปเฝ้าเซเว่นแล้วหนึ่งนะแล้วไม่ก็ลงใต้ไปที่ภูเก็ตแล้วสองนะแซวๆนะคะทุกคนเซเว่นน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะ แล้วก็ต้องเป็นเซเว่นแถวสุขุมวิทด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโดยในเบื้องหลังค่ะก็ได้เห็นเด็กน้อยนะคะ enjoy eating กับบะหมี่นะคะกับพี่ดาริวสองคนแต่ว่าก็จะมีอยู่ช็อตนึงนะคะก่อนที่จะเติมน้ำร้อนใช่ไหมบะหมี่ถ้วยมันก็ร่วงลงมาค่ะก็ทำให้มันหกเต็มพื้นนะก็ยังดีที่มันยังไม่ได้ใส่น้ำร้อนนะคะไม่งั้นขาพี่ดาริวน่าจะไม่ค่อยสวยนะตอนนี้ Jackson wang ก็ไม่ยอมให้ใครเช็ดให้ค่ะเขาก็ได้ลงมือเช็ดเองเลยนะก็น่ารักนะคะแต่ก็สำหรับ Jackson wang แล้วก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมเพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเองอยู่แล้วในเมื่อเราทำหกเราก็ต้องเก็บเองเหมือนกับตอนที่เราไปที่สนามบินใช่ไหมคะส่วนใหญ่เราจะเห็น Jackson wang นะคะเข็นรถเข็นกระเป๋าเองนะรวมถึงสมาชิก ก็อตเซเว่นด้วยนะคะหลายๆครั้งเราก็จะเห็นพวกเขาได้เข็นกระเป๋าเองนะเพราะว่าแจ็คสันเคยบอกว่าการที่เราหัดทำในสิ่งที่เราควรจะทำได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจเพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะนี่ก็คือสิ่งที่ mindset ของสมาชิก ก็อตเซเว่น นะคะก็ได้ส่งต่อกันมานะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเยอะเนี่ยค่ะผู้จัดการก็จะเป็นคนเข็นให้นะตัวศิลปินก็จะล่วงหน้าไปก่อนนะก็กลับมาที่โฆษณาค่ะจากที่เราจะเห็นใช่ไหมคะก็ถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่มีแสงแดดนะจนตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะก็คือฉากสุดท้ายที่จะมีฉากกินข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมคะแล้วก็ฉากที่บอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น คือเพื่อนบ้านที่คอยเปิดไฟรอต้อนรับเขาอยู่เสมอใช่ไหมคะก็จะเป็นฉากที่ Jackson wang นะคะมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ซีนสุดท้ายท้ายสุดก็คือการที่แจ็คสันนะคะ เอาแขนวางลงไปที่โต๊ะนะคะ แล้วก็เอาคางเกยแล้วก็หันมาคุยกับกล้องว่าผมหลงรักเมืองไทยใช่ไหมคะ ก็ฟินสุดๆกันไปเลยค่ะฉากนั้นเขาบอกว่าฉากนี้ Jackson wang เป็นคนที่ออกแบบท่าเองเลยนะ ก็เขาบอกว่าคนหลังกล้องก็ตุยกันไปเลยจ้า เพราะว่าน่ารักมากๆนะ ก็ไม่รู้นะขนาดเราดูจากโฆษณายังน่ารักเลยนะทุกคน แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะก็คงจะตุยเรียบไปแล้วอ่ะโอ้แอดลืมอีกฉากนึงค่ะ ฉากที่แจ็คสันบอกว่าอาหารเมนูที่เขาชอบใช่ไหมคะ ก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวนะ อันนั้นพี่ก็ดีไซน์เองนะคะว่าโผล่ขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมคะ จริงๆเขาบอกแค่ว่าให้เดินมาหยิบเฉยๆนะ ก็น่ารักไม่ไหวค่ะ ก็ในฉากสุดท้ายของ Behind the Scene ใช่ไหมคะ ก็มีที่ที่เขาจะเข้ามาเอาข้าวเหนียวทุเรียนให้แจ็คสันเพิ่มใช่ไหมคะ แจ็คสันก็บอกว่าไม่เอาพอแล้วนะคะ ไม่เอาอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ในที่สุดก็ Behind the Scene ก็จบลงไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างล่างในคอมเมนต์นะ ก็เดี๋ยวถ้าเอามาต่อกันมันจะยิ่งยาวนะคะ ไปดูในช่องของ เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand ได้เลยนะทุกคน วันนี้แอดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาให้ดูกันอีกนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ